ครับ วันนี้เราก็จะมา ปงแม่ไก่ลงครับผม รังนี้กับรังนี้ครับแต่รังนี้นี่ ลูกไก่ไม่รู้หายไปไหนหมดพี่น้องไปใส่บุ อยู่ในพื้น ก็ไม่มีตัวนั้นเป็นแม่ของศูนย์ศูนย์สาม มีสี่ตัวหายไปสองตัวพี่น้อง อย่างนอกมาเอาไปกินเนาะบัดนี้ หายไปเลยหมดตัวนี้หมดรังเลยไม่เห็นเลยลูกไก่ตัวเล็กที่แตกประมาณสี่ห้าตัว เหลือแต่ไข่พี่น้อง แล้วเราจะเอาแม่นี้ลงเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ย้ายไข่มาใส่นี่แล้วก็ให้แม่ไก่มาหมอบเพิ่ม เดี๋ยวมาดูแม่นี้ว่าจะได้กี่ตัวครับผม มาลุ้นกันเลย นี่ครับ น่าจะเป็น แมวหรือเปล่าเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าลูกไก่ ตัวนี้เรา ศูนย์ศูนย์สามเนี่ยเอาลงสี่ตัวเนาะพี่น้องเหลือเหลืออยู่สองตัว นี่ตัวนี้นี่ เดี๋ยวเราจะเอาแม่นี้ลง เอาไปเข้าล็อกอนุบาลไว้ก่อนนะพี่น้องเนาะไม่งั้น ไม่รู้เราไม่รู้ว่า อะไรเอาไปกิน มา ไหนได้กี่ตัวก็เอา ไหน ได้กี่ตัวเอ่ย รหัสไหนเนี่ย เดี๋ยวดูรหัสก่อน ศูนย์สองเจ็ดพี่น้องรหัสศูนย์สองเจ็ด ได้กี่ตัว สองตัวแล้ว ห้าตัว หกตัวพี่น้อง แม่ไก่ฝั่งนู้นจะบินออกแล้ว หกตัวครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาลูกไก่ไปเล้าอนุบาล ส่วนไข่ไก่ที่ยังไม่ฟัก เราก็จะมาใส่ตะกร้านี้รวมกัน เผื่อเขาแตกเพิ่มนะครับ อันนี้แหละ ไป ไปพี่น้องเดี๋ยวเราจะเอาไปเข้าล็อกอนุบาลกันเลย ลูกไก่น่าจะโดนอะไรเอาไปกินเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่า แม่นี้ที่ที่แรกว่ายังไม่ยังไม่เอาลูกไก่ลงเนาะสองรังนี้ว่าจะเอาลงพร้อมกัน แต่ว่าลูกไก่หายหมดเลย ไม่เหลือเลย โอเคครับผม ก็เป็นบรรยากาศลูกไก่ที่ เรานำลงมาเนาะพี่น้องเนาะ นี่ ก็โตแข็งแรงแล้วก็แยกลงมา ก็เราก็จะ mark ขาไว้หมดนะครับ ขาสีฟ้าตัวนี้เป็นแม่ที่ อ่า marker เขาหลุดตอนที่เขาฮบกัน ตอนนี้ก็ mark สีฟ้า สีฟ้าฝั่งขวา รหัสก็ศูนย์ศูนย์เก้ากับ แม่ที่ mark หาย แล้วเราจะติด mark ให้ใหม่เดี๋ยวไปดูประวัติก่อนว่าเป็นแม่รหัสไหนเนาะ ก็จะเปลี่ยน marker ใหม่ โอเคครับผมเดี๋ยวขอเอาแม่ไก่เข้าไปล็อกอนุบาลก่อนครับผมเดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันใหม่